ขอน้อมกราบถวายความเคารพ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์เพื่อนสหธรรมิกทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง และก็ขออำนวยพรเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ที่ติดตามชมแล้วก็ฟัง เสียงธรรมจากสถานีวิทยุ คลื่นกระจายเสียง จากศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติ ของอาจารย์ดร.หลวงปู่แอลสุธรรมปาโล ที่ตำบลบ่อทอง อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก วันนี้กระผมและอาตมาภาพได้มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยม ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ซึ่ง หลวงปู่ดร.แอล พระครูธรรมธรดร.แอลสุธรรมปาโล ท่านเป็นผู้อำนวยการสร้าง โดยเฉพาะ สถานที่แห่งนี้เป็นที่ ของโยมพ่อและก็โยมแม่ของท่าน นะท่านได้ตั้งใจ ที่จะเอาสถานที่ซึ่งเป็นมรดกอันเนี้ยถวายให้กับพระพุทธศาสนา ซึ่งมีเนื้อที่ ราวๆ8 ไร่เศษๆเป็นสถานที่ เงียบสงบสงัดแล้วก็ร่มรื่น เมื่ออาตมาได้เข้ามาเห็นแล้วเนี่ย ประทับใจ กับต้นไม้ โดยเฉพาะกอไผ่เนี่ย หลวงปู่แอลท่านบอกว่ามีอายุโดยประมาณ
160กว่า
มากกว่า70 ปีโดยประมาณ
160 160
เท่าไหร่นะ
160 ปี
160 ปี
ต้นเดียวใหญ่มาก
โอ้โห160 ปีเนี่ย
ต้นเดียวใหญ่มาก
ถือว่าเป็นกอไผ่ที่ศักดิ์สิทธิ์ ในทางพระพุทธศาสนากับผมและอาตมาภาพ ได้ไปสร้างวัดที่กรุงราชคฤห์ที่เมืองราชคฤห์ โดยได้ยึดถือเอาวัดพระเวฬุวัน คือสวนไผ่ที่พระเจ้าพิมพิสารได้น้อมถวาย พื้นแผ่นดินให้เป็นวัดแห่งแรกในพุทธศาสนาเป็นปฐมสังฆาราม กราบนิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็เหล่าพระอรหันตสาวก จำนวน 1,250 รูปมาประทับ ก่อนวันมาฆบูชา ในพรรษาที่สองหลังจากที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้แล้ว ก็โดยประมาณ9 เดือน ดังนั้น พอกลับมาที่นี่ ก็ให้หวนระลึกนึกถึงวัดพระเวฬุวันมหาวิหารซึ่งแปลว่า สวนไม้ไผ่ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Bamboo Grove หรือ Bamboo Garden Bamboo Monastery First Monastery First Buddhist Monastery at Rajgir ดังนั้น จึงขอ อนุโมทนาในกุศล ศรัทธาของบรรพบุรุษ มีปู่ย่าตายายโยมพ่อโยมแม่ของหลวงปู่แอ๊ว ที่ท่านได้ดูแลกอไผ่ต้นไผ่เนี่ย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์วัดแห่งแรกในพุทธศาสนา หลวงปู่บอกว่ามีอายุมากกว่า160 ปีเนี่ยก็เป็นอัศจรรย์แล้ว นะเพราะว่า ประเทศไทยเนี่ยก็200 กว่าปี ถ้าพูดถึงเมืองพิษณุโลกเนี่ย เจ้าพญาจักรีเมื่อวานเนี่ยได้ไป ตั้งจิตอธิษฐานขอขมาแล้วก็แผ่เมตตาและลึกนึกถึงท่าน ในการที่ท่านกอบกู้เมืองพิษณุโลกแล้วก็ทำให้เกิดประเทศไทย ทำให้มี ราชวงศ์จักรี สถาบันพระมหากษัตริย์ที่เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันนี้ ดังนั้น ในบริเวณเนี่ย8 ไร่เนี่ย เป็นบริเวณที่เงียบสงบสงัดเหมาะแก่การประพฤติปฏิบัติธรรม ทั้ง พระภิกษุ หรือแม่ชีหรือภิกษุณีอุบาสกและก็อุบาสิกาผู้ใคร่ที่จะเจริญสมณธรรม สถานที่พร้อมมีที่พักพร้อม แล้วก็มีห้องน้ำห้องสุขาพร้อมอาหารพร้อม ใช้คำว่าสัปปายะ ดังนั้นก็ขออนุโมทนาหลวงปู่ ที่ ได้ตั้งกุศลศรัทธา ที่จะทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ดับความทุกข์ทั้งทางกายแล้วก็ทางใจ สมกับที่หลวงปู่ สังกัดวัดมหาธาตุ ยุวราชรังสฤษฎิ์คณะ17ท่าพระจันทร์ นะกรุงเทพมหานคร ซึ่งสำนักวัดมหาธาตุนั้นเป็นสำนักวิปัสสนากรรมฐานโดยเฉพาะสาย ยุบหนอพองหนอ ซึ่งมี เจ้าพระคุณสมเด็จ แต่ละองค์แต่ละองค์ นะตั้งแต่สมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงเขมจารี มาจนกระทั่งสมเด็จพระพุทธาจารย์อาสภมหาเถระ แล้วก็ได้ มอบหมายส่งพระเดชพระคุณหลวงปู่พระธรรมธีรราชมหามุนีหรือหลวงปู่โชดกญาณสิทธิ ไปเรียนวิปัสสนา จากหลวงปู่ศรีสยาดอจากประเทศพม่า แล้วก็มา ปฏิบัติ นะที่วัดมหาธาตุ มีญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา เป็นจำนวนมากไปศึกษาเล่าเรียน ถือว่าสำนักวัดมหาธาตุได้ปฏิบัติ สาย มหาสติปัฏฐานสี่ กำหนด กายานุปัสสนา เวทนานุปัสสนาธรรมานุปัสสนาและก็จิตตานุปัสสนาอานาปานสติ ย้อนหลังไปประมาณ70ปีที่ผ่านมาสมเด็จย่า ซึ่งเป็นพระราชชนนี ของพ่อหลวงรัชกาลที่9พระองค์ก็ได้เสด็จไปสมาทาน วิปัสสนากรรมฐานที่วัดมหาธาตุซึ่งตอนนี้ ที่วัดมหาธาตุ โดย พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิราธิบดีได้มอบหมายให้ พระเดชพระคุณพระพรหมวชิระวิมลมุนี คือหลวงพ่อบุญชิตนำพระวิปัสสนา จากประเทศไทยทั้ง77จังหวัด ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอยู่ ดังนั้น สถานที่ ที่หลวงปู่แอ๊วได้กลับมาสร้างที่นี่จึงถือว่าเป็นการขยายงาน จากวัดมหาธาตุมาที่พิษณุโลก ซึ่งถือว่าเป็นต้นกำเนิด หรือว่าเป็นศูนย์กลางของประเทศไทยเลยทีเดียว ดังนั้นกับผมและอาตมาภาพขออนุโมทนา ในกุศลศรัทธาของท่าน แล้วก็ ญาติโยม ทุกภาคส่วนที่อุปถัมภ์ท่าน ด้วยดีเสมอมา ราว15 ปีผ่านมาแล้วก็ต่อไปในอนาคต และที่นี่มี สถานีวิทยุกระจายเสียง ซึ่งตั้งโดยหลวงปู่ดร.แอลเนี่ย สุธรรมปาโลเป็นงานที่ท่านรักมากที่สุด15 ปีที่ผ่านมา ญาติโยมที่เป็น สายบุญก็คงจะทราบดีและต่อไปในอนาคตยังมีงานที่จะต้องทำอีกมาก ในการนำเอาคำสอนในทางพุทธศาสนาจากคัมภีร์ พระไตรปิฎก อรรถกถาฎีกา แล้วก็สรรพวิชาต่างๆอันจะพึงมี มามอบให้กับญาติโยมมาศึกษา แล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติ ดังนั้นกับผมและอาตมาภาพ ในฐานะที่เป็นเพื่อนสหธรรมิกที่หลวงปู่ท่านเมตตาอาตมาเนี่ยเป็นน้องท่านอยู่3 ปี ปีนี้หลวงปู่จะครบ อายุวัฒนมงคล60 ปี ในเดือนกันยายนที่จะถึงเนี่ย2568เนี่ย ส่วนอาตมาก็จะครบ57 ปี ในเดือนธันวาปลายธันวา2568นี้ ก็ขอ ให้ สถานที่แห่งนี้จงเจริญรุ่งเรือง ทั้งศาสนวัตถุ ศาสนธรรม ศาสนสถาน ศาสนบุคคลและก็ศาสนพิธี สมความที่หลวงปู่ได้ตั้งใจที่ได้มอบกายถวายชีวิต เผยแผ่พุทธศาสนา โดยเฉพาะในเรื่องของ การกระจายเสียง ธรรมะสู่ภาคประชาชน ขอทุกคนผู้มีส่วน ในการอุปถัมภ์และมีส่วนในการ สดับรับฟังธรรมะจากคลื่นวิทยุ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติ ณสถานที่แห่งนี้ นะตำบลบ่อทองอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกจงอยู่เย็นเป็นสุข ให้เจริญรุ่งเรือง ในพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะ ให้มีชีวิตที่อยู่ร่มเย็นเป็นสุข นะขออนุโมทนาเอาขออำนวยพรและเจริญพร